ป้าโทพี่น้อง แม่งขับไปแหละพี่น้อง สีเขียว กราบสบายดี
สบายดีพี่น้อง
เอียงนอกกะเขียวในกะเขียวสะบ่นะ
เออ มื้อนี้สิเดินทางไปบุญกันหินอีกพี่น้องเอ้ย
โอ้ย ไปยัง โอ้ยพี่น้องเอ้ยบ่ไหว แหนนท้องแต่มันเป็นอะไรแต่เขาบ่ได้กินขี้ขาวแต่เช้า แหนนท้องวินหัว เตรียมการสิไปบุญพี่น้องเอ้ย ตัวป่วนเจ้าพยุดก็ไปนำ ยิ้ม ยิ้มหวานเขาจะไปเที่ยวบุญนะ
ยิ้มก่อน
จะได้ดี
จะได้มันยังอีก
ไปพามันย่างเลย ว่าไปแล้วเออสิไปหากินน่ะนะผู้แหละกินนมเปรี้ยวมันบ่ได้สนใจมันดอก
เนาะ กันบ่อาพรคือกัน
ตอนนี้ขึ้นรถแล้วพี่น้องกับสาวแอมปี
สบายดีพี่น้องสวัสดีพี่น้อง
กับลูกไผ่ยายคุณ ข้างหลังน่ะแม่นพญาอาเต้เออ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 ใจอันนี้เด้อ ข้างหลังแม่นพญาอาเต้แล้วก็ ป้าคุณป้าดำนะพี่น้อง ยายเขียวหลายขู่หลายคนอยู่ เมื่อนี้แม่ยายเขียวออกโล่งพี่น้อง
เกือบแม่นรถชน
เกือบแม่นเกือบแม่นบ่ใจถอยรถเหยียบเพิ่นเป็นลีลาอะไร
ไม่ได้ว่าขึ้นเมื่อแล้วเนาะพี่น้องเฮาก็บ่ฮู้มัน
ก็เดี๋ยวว่าขึ้นขึ้นเบิดแล้วได้เบิดแล้วอ้อยังยังยังว่าเขาถอยรถยืนอยู่ทางท้าย ก็สมมุติเหยียบเล่าพี่น้องเอ้ย
แต่ว่าเสียงเข่งข้างเข่งข้างอยู่พี่น้อง
ก็สมมุติ เสียงอย่างว่าดังโอ้ตกใจพี่น้องบ่ทันไปกับวุ่นวาย
โอ้ยก็ แล้วก็เดี๋ยวว่าพากันขึ้นมาแล้วคันนี้มึงอยู่มันบ่เห็นนะมันบังพี่น้องเลย
ยืนจับโจะอยู่
อืม มันบังทางหลังมันทาง ทางข้างแกนบังเลยมันบ่บังก็ยังว่า
หนทางไปบ้านเฮือนหินพี่น้องเอ้ยอันนี้ แต่ว่ามื้อนี้เฮาสิไปทางลัดบ่ได้พี่น้องเอ้ยต้องไปทางตรงเพราะว่าขี่รถใหญ่ไปโอ้ยหนทาง
ไปมันบ่คือกันรถ กันโก้เนาะพี่น้อง โก้มันจะไปไวได้
อันนี้มันมันบ่ตัดขึ้นมันไปไวนะห่วย
ทางหลังมันหมุนเบิด
ทางหลังนี่บ่มีผลอยู่พี่น้องเอ้ย น้องแอมปี้กะตั้งแต่เมื่อเอาน้องอาเต้เนาะพี่น้องกะบ่ได้มาเข้ากล้องหลายปีหลายเดือน เป็นจังได๋อีหล่า
เป็นจังได อยู่เพื่อน
สบายดีอยู่บ่
บ่สำบายปานใด
ตอนนี้อยากหากพี่น้องเอ้ย ปุ่นท้องปุ่นใส อาการกับบ่ได้เป็นแต่มื้อนี้มื้อวานเนาะพี่น้องเป็นตั้งดนแล้ว
ปวด
แต่ แต่ว่าโอ้ยหมอดนะ มันบ่ได้มีความสุขนะเปิดพัดลมพัดลมพัดลมเหม็นๆน่ะ
พัดลมมันก็ดังนะ
ไปผู้เดียวเขาเปิดเย็นเฉยไหล
คันทางมันดีกะครับสิไปไว้กว่านี้หน่อยนึง เจ้าเผื่อฮอดดิเจ้าว่ามันจะงง
สี่โมงกว่า
เออ เผื่อฮอดเผื่อรออีกมืดสิได้มานะ
อย่าไปคอน ไปคอนสาวแว่นน้ำมันอะไร
เบิ่งแหน่พี่น้องหนทางไปก็ใช่ว่าสิง่าย เฮือนหินก็ใช่ว่าสิใกล้บ่ปานใดเนาะ
นี่โก้ขี่ไว้ได้อยู่ดอก ไว้ดูนะมีงานรถ
นี่เด้พี่น้องเฮือนอันพี่เลี้ยงน้องอาเต้น้องไอโพนน่ะ สิเป็นบ้านหลังนี้พี่น้อง
อืม อันนี้ขี่ทั้งล้างก็ยันมันบ่มันว่าเขารถไว้รุ่นได้อยู่ดอก
เป็นบ้านหลังนี้แต่ว่าตอนนี้เพิ่นลงไปทำงานอยู่มาทำงานอยู่บ่อนใดเกาะโพนน่ะ
ทานอาหารอยู่
ร้านอาหารอยู่แถวใดเกาะ
ยังได้ห้องอยู่
มันลงไปขายกับของที่ตลาดแล้ว
อืมอยู่ตลาด
ถ้าอยู่กับมวนไปอีกแบบไม่พี่น้อง เลี้ยงไปแบบ
อัน นครสวรรค์ พ่อกับแม่น้องอีก็ลงไปทำงานแล้วพี่น้อง ไปทำงานอยู่นครสวรรค์เด้อพี่น้อง ลงไปเลี้ยงหมูอยู่นครสวรรค์ มื้อเช้านี่โทร ยายเงิงโทรไปหาโทรไปหาแต่ว่าน้องอีน่ะบ่ได้ลงบ่ได้นอนนะบ่ได้ลงไปนำน้องอีน่ะ
ก็สิเฮ็ดง่ายไปใช้
อ๋ออีน่ะบ่ได้ลงนำพี่น้องเอ้ยยังอยู่บ้าน ก็ว่า แม่เพิ่นก็บอกอยู่บอกแม่ยายเงิงว่าบัดนางซุยมาเยี่ยมน่ะเทื่อน้องอีมานำ ก็ให้มา คัน คันน้องอีบ่มาใจน้องอีเองหั้นนะพี่น้องถ้ามันบ่มาแล้วก็บ่ให้บ่บังคับนะพี่น้อง เพราะว่าสาวซุยก็วางแผนไว้ว่าสิเมื่อเยี่ยมเมื่อยามอยู่อยากเอาเสื้อผ้าเมื่อให้เพิ่นเพราะว่าตอนเพิ่นเมื่อน่ะก็ เสื้อผ้าติดโตเมื่อก็บ่ได้หลาย สองสามชุดเฮาจงเมียนทั้งพี่ก็บ่ได้นุ่งคันสิผากเมื่อรถพัดเขาบ่ฮอดเขา มันเป็น บ้านบ้านเมืองมันบ่ค่อยเจริญเนาะบ้านเขาก็คือเห็นแหละพี่น้องรถกับเขาบ่ค่อยฮอดปานใด ก็วางแผนกันไว้ว่าสิเมื่อยามเพิ่นอยู่เมื่อก็สิมีไอ้เบน แล้วก็ เบาใจแล้วก็สาวซุยนี้ตะกี้ว่าน้องแอมปีสิเมื่อนำแต่ว่าคือสิบ่ได้เมื่อแม่นบ่อีหล่า
ไอเบนสิพาไปนำอยู่บ่
ไอ้เบนว่าให้อยู่เอาหลานได้ยินว่า
อยู่อะไร
น้องดาวโทรมา ยายเงิงโทรไปบอกกับน้องดาวว่า
เอาก็ไป ไปไปจอบแม่นเยี่ยมน้องยาวเลย
แม่นก็
อ่า
ก็ตั้งจากเมื่อเล่นน้ำเพิ่นน้ำเนาะกับอยากเปลี่ยนบรรยากาศคลิปเฮานำเนาะพี่น้องเฮาก็ตั้งมาเยี่ยมมายามเฮามีบ่อนพาไปหั้นนะพี่น้องแล้วก็ไป
เอา
ถ้าอยู่บ่อนเก่าหลายกะ แถวนี้เฮาก็ถ่ายเห็นเบิดแล้วเนาะก็เลยอยากพาพ่อแม่พี่น้อง เมื่อบ้านน้องดาว เมื่อก็สิถามเพิ่นเพิ่นก็ว่าอยากให้เอารถถีบเมื่อให้แต่ว่ามันก็ มันทางมันระยะมันไกลเนาะเอาเมื่อให้บ่ได้พี่น้องเอ้ย นอกจากระยะไกลเฮาผัดขี่รถจักรไปนำ อีกอย่างซะซุยกันเนาะ สิไปแบกไปหามก็บ่อยากแบกปานใดมันก็ไกลเนาะ บ่จักท้องจักไส้อีก ก็ฟังเบิ่งพี่น้องว่าวิดเดือนนี้เนาะอยากให้มันครบสามเดือนซะก่อนพี่น้องเอ้ยสามเดือนปลายจึงอยากมาเยี่ยมเพิ่นพอท้องเฮาแข็งแรงเนี่ยมันก็ มันก็บ่มีผลกระทบปานใดเนาะนั่งรถไกลก็ดิ ก็อยากให้ ท้องแก่กว่านี้จักหน่อยนึงก็คิดฮอดอยู่น้องอีก็ ดูหนทางก็ก็ยังความคิดฮอดนั่นแหล้วพี่น้องเอ้ยก็เลยอยากมาเยี่ยมมายามเพิ่นนะ เมื่อเบิงเมื่อถามว่าสิมานำอยู่บ่พ่อแม่ก็บ่อยู่แหล้วเนาะมีแต่อยู่แต่กับป้าแดงเพิ่นหันแม่น้องดาวหันมาเด็กน้อยร่วมกันก็เป็นสี่คนแหละข้าวน้ำซ้ำปลาก็อึด ข้าวก็เบิดแล้วข้าวกินก็ดี อันผัวในดองแดงกะผัวแม่น้องดาวก็เพิ่นก็ลงมาอยู่บ้านพี่เนาะ อยู่กันมีแต่แม่น้องดาวหันหาเลี้ยงเฮาก็ยังมาจอบมาแนมเบิ่งเนาะเคยเลี้ยงกับ
ทางเมืองชิโน่หรือว่า
เคยเลี้ยงกะเคยเลี้ยงมาเนาะก็เป็นห่วงเป็นใยก็ยังเมื่อถามอาการเบิ่งว่าสิมานำบ่คันบ่มาแล้วก็ให้อยู่เนาะบ่ได้ไปบังคับเอาดอกพี่น้องถามในใจว่าอยากให้มาบ่ก็อยากให้มาแหล้วเนาะเฮาก็เคยเลี้ยงก็ฮักก็แพงหั้นแหละ อ่ะคันเพิ่นบ่มาก็ให้เพิ่นอยู่นำเอื้อยนำน้องเพิ่นหั้นแหละ หักซาโทรไปถามว่าบ่ฮัมสิมาอยู่บ่มันว่าบ่พี่น้องเอ้ย จักแลมันบ่ทันเห็นหน้าเนาะ ตอนนั้นมันก็ยังว่าบ่มาเนาะ ไปเห็นหน้าซุมเฮาก็ยังมานำเนาะ บัดไปเห็นหน้าแล้วผัดจักมา เพิ่นว่าซื้อเอาขนมไข่ มาฝากเฮาแหน่เด้อเพิ่นว่า
สองสามเทื่อแล้วพี่น้องก็ว่าบ่มาก็มาคือเก่า ชุดนั้นก็ว่าบ่มาบ่มาบ่ยั่วบ่พอข้าวมาพี่น้องเอ้ย หายนะ รุ่นนี้ก็บ่ฮู้เปิด
ซื้อ กับ กับซื้อหมักลำไยเพิ่นว่า
วัวใหญ่ก็เป็นใหญ่แล้วนี่มัน โอ้ยทาง
ซื้อขนมไข่ก็หมักลำไยเพิ่นเอามาฝากเฮาแหน่เด้อเพิ่นว่าน้องอีนะพี่น้อง ก็ คือเห็นกับเป็นตาอีดูอยู่พี่น้องเอ้ย บ่เป็นตาอีดูนะได้ โทรแม่ยายเงิงโทรไปว่าหาเก็บขวดว่าซั่นได้มื้อละพันสองพันพอได้ซื้อกินขนมว่าซั่นข้าวก็บ่มีกินแล้วว่าซั่น ถามแล้วเพราะว่าบ่มาเนาะจังว่ายังมาเยี่ยมอยากเอาเสื้อผ้ามาให้เพิ่นนุ่งเสื้อผ้าที่ป้าลุงซื้อให้ก็ยังเต็มอยู่พี่เบิดเอาเมื่อก็บ่ได้หลายเฮาปาไว้ก็จักหน่อยมันใหญ่กว่ามันสิใช้บ่ได้ ระยะทางถามว่าไกลบ่ไกลพี่น้องเมื่อยนั่งรถก็จักสิเฮ็ดแนวใดก็อยากเอามาส่งมายื่นให้ ถ้ามันบ่มาก็จั่งมันบ่มาเนาะในช่วงเวลาที่แม่เพิ่นบ่อยู่ก็เฮาก็อยากเอามาดูแลให้อยู่ อยากเอามาเบิ่งมาแยงเนาะอยากให้มันอุดมสมบูรณ์หั้นแหละครอบครัวสาวซุยก็บ่ได้มั่งได้มีดอกหัก เฮาก็ยังดีเฮาก็มีข้าวเนาะเขาเจ้าก็อึดข้าวอึดน้ำ เว้าคือครอบครัวตัวเองหั้งตัวเองมีบ่บ่พี่น้องเอ้ยก็บ่ได้หั้งได้มีหักก็มันก็มีพออยู่พอกินเราก็อยากไปแบ่งเบาภาระเพิ่นเนาะ ถึงเลี้ยงไว้แล้วเพิ่นบ่ได้อยู่นำก็ตามเลี้ยงใหญ่แล้วเมือก็อย่างขอเพียงให้เพิ่นใหญ่เนาะใหญ่เป็นผู้เป็นคนแหละอยากไปก็ไป ก็ส่ำนั้นล่ะพี่น้องเอ้ย สาเหตุที่อยากเมือเบิ่งเมือแยงก็คือน้องดาวก็เคยเลี้ยงเคยเบิ่งก็ อยากมาเบิ่งมาจอบมาเบิ่งว่านางเป็นจั่งใดใช้ชีวิตจั่งใดเนาะ ก็สิพากันสีข้าวเมือนำหั้นแหละพี่น้องเมือนึ่งกินเองนี่แหละเราเมือนอนเนาะสองสามคืนเราก็ บ่อยากเมือแก้มเพิ่นหลายเพราะเพิ่นก็บ่มีข้าวกินก็สิพากันสีข้าวพาดใส่ง่ามขาทางหน้าเมือนำใส่รถจักรหั้นแหละเมือเมือนึ่งกินเจ้าของมันเหลือก็เอาเวียนให้เพิ่นกิน อันดาวอัน โอ๊ยโอ๊ยฟ้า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 บ่ได้หลีกให้ได้ฮะ เอื้อยแอมก็มาบ่เพิ่นว่า เอื้อยแอมน่ะบ่ได้เมือนำจ้อย อ่าพี่น้องเอ้ยก็รอเบิ่งเนาะว่า มื้อใดเราจั่งสิได้เมือแหละพังเบิ่งให้มันวิดเดือนนี้ซะก่อนพี่น้องเอ้ย ฮอดทางดีแหน่แล้วพี่น้องเอ้ย ทางเส้นนี้ตัวนี้มันก็สิคล้ายๆแหน่เนาะ ทางใดมันบ่มีคุ้มก็แล่นซอกไป เพิ่นก็บ่ได้เอาน้องอีไปนำย้านมันลำบากหั้นแหละพี่น้องเอ้ยผัดเนาะ เฮาผัดไปเฮ็ดงอกเฮ็ดงานเนาะลูกก็ยังน้อย ใช้บ่จักโรคจักภัยอีกการไปการมามันก็บ่สะดวกสำบายคือแต่เก่า มันยุ่งมันยากเนาะเทื่อถูกบาดปบบาดแล่นผัดสิเฮ็ดแนวใดซั้นน่ะบัดลูกน้อยเด้ซั้นน่ะ มันก็มีเนาะพี่น้องเฮาก็ ส่องบ่เห็นอ้าพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องสบายดี